สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่อยู่ในช่องกิ่ง tkp story นะคะ วันนี้มาพามาทำบุญวัดป่าคลอง11นะคะ มาทำบุญกฐินกันค่ะ ทำบุญกฐินกันนะคะ วันนี้ เขามีบุญกฐินนะคะ มีการทอดบุญกฐิน เลยถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ วันนี้ประชาชนมาทำบุญเยอะแยะเลย นะคะ ก็เลยถ่าย บรรยากาศให้ชมนะคะ อ้าวไปเดินไปพ่อเดินไป เดินไปนะคะ
มองไม่เห็นนาแล้ว
วันนี้มากับครอบครัวค่ะ ต้นพ่อเอาสักหลังไหมเนี่ย น่ารักดี น่ารักดีอ้าวนั่งเลย บ้านใครเอ่ย เดี๋ยว โอ้โห บ้านคุณ อารมณ์เหรอครับ เจ้าหลังแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวถ่ายสักหลังก่อนนะ ถ่ายสักหลังก่อน เอาไปทำเรือนเฮือนน้อยเราเนาะ ไปปลูกไว้เฉียงนาน้อยสักหลัง โอเค